รองนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะ ท่านผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือชาวบ้าน คณะกรรมการจัดงานและลูกเสือชาวบ้านทุกท่านค่ะ ฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือชาวบ้านแห่งชาติครั้งที่หกในวันนี้นะคะก็ถือว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาในวันนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านโกวิทวัฒนะและคณะกรรมการจัดงานนี้นะคะที่ได้ในฐานะที่ท่านโกวิทเป็นประธานในพระราชพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาจึงมีการที่จะจัดรวมกิจกรรมในการเปิดงานชุมนุมลูกเสือชาวบ้านครั้งนี้นะคะดิฉันเองมีความดีใจอย่างยิ่งเพราะนอกจากการจัดพิธีการชุมนุมลูกเสือชาวบ้านนี้จะทำให้ พี่น้องประชาชนลูกเสือชาวบ้านทั่วประเทศได้มีโอกาสมารวมกันในวันนี้เพื่อที่จะประกาศเจตนารมณ์ว่าจะเทิดทูนและพิทักษ์รักษาไว้ถึงสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และระบอบประชาธิปไตยอันมินอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแล้วก็อย่างเป็นเรื่องของความสามัคคีปรองดองที่เกิดขึ้นจากคนในชาติทั้งประเทศซึ่งเป็นผู้แทนที่รวมจากทุกคนทั่วประเทศไทยในวันนี้พร้อมกับมาทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติบ้านเมืองก็นับเป็นความภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับดิฉันที่ได้มาร่วมในงานพิธีในวันนี้นะคะ ต้องเรียนว่าการชุมนุมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะทำให้ลูกเสือชาวบ้านทุกท่านได้รับการฝึกอบรมที่มีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจรวมถึงเป็นการเสริมวินัยและดำรงตนเองให้เป็นพลเมืองดี และพร้อมที่จะปฏิบัติตัวเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม รวมถึงการที่จะเป็นสื่อกลางของประเทศชาติในการที่จะสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในสังคมไทยนั่นคือภารกิจอันยิ่งใหญ่และเป็นภารกิจอันมีเกียรติและมีคุณค่าสำหรับลูกเสือชาวบ้านของเราเป็นอย่างยิ่งนะคะตลอดเวลาที่ผ่านมาประเทศไทยประสบปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสึนามิ อุทกภัยต่างๆลูกเสือชาวบ้านก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรของภาคประชาชนที่เป็นองค์กรในการขับเคลื่อนเพื่อช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์และครั้งนี้ก็เช่นกันนะคะในการในงานชุมนุมลูกเสือชาวบ้านก็ทราบว่านอกจากจะมีการฝึกอบรมในเรื่องของความพร้อมวินัยแล้วก็การทำงานเพื่อรับใช้ประเทศชาติแล้วก็ยังมีส่วนในการที่จะบูรณะฟื้นฟูในสถานที่ต่างๆเพื่อเป็นประโยชน์กับชุมชนในท้องถิ่นนี้ด้วยก็ถือโอกาสนี้นะคะขอขอบคุณ คณะกรรมการจัดงานแล้วก็รวมถึงลูกเสือชาวบ้านทุกท่านเพราะธารน้ำใจเหล่านี้แหละค่ะถือว่าเป็นสายเลือดของคนไทยเป็นน้ำใจของคนไทยที่แสดงออกให้เห็นถึงพลังความรักความสามัคคีที่ทุกท่านมารวมอยู่ในที่นี้และที่สำคัญเป็นการแสดงออกถึงความรักของคนไทยทุกคนที่มีต่อประเทศชาติและมีต่อพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ภายใต้ระบอบอันอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั่นเป็นสิ่งที่ดิฉันเชื่อมั่นว่าด้วยพลังนี้แหละค่ะและความตั้งใจของทุกท่านรวมถึงลูกที่ได้ยึดปฏิบัติปฏิชอบต่างๆเหล่านี้ก็จะนำไปเผยแพร่คุณงามความดีและสิ่งที่ดีงามของลูกเสือชาวบ้านไปยังพี่น้องประชาชนทั่วไป ให้มีความรักความสามัคคีความกลมเกลียวและช่วยเหลือกันซึ่งถือว่าเป็นการถ่ายทอดอุดมการณ์ที่ดีงามนั้นให้ กว้างไปทั่วประเทศไทยนะคะดังนั้นการจัดขอดิฉันก็ขอให้การจัดการชุมนุมในครั้งนี้นะคะก็เป็นไปอย่างด้วยความเรียบร้อยและประสบความสำเร็จตามที่คณะกรรมการจัดงานและรวมถึงวัตถุประสงค์ของลูกเสือชาวบ้านทุกท่านที่มารวมในที่นี้แล้วก็ขอถือโอกาสนี้อวยพรให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์มีชีวิตที่ดีงามด้วยคุณงามความดีเหล่านี้ก็ขอให้คุณงามเหล่านี้กลับไปยังท่านและครอบครัวรวมถึงประเทศชาติของเราด้วยนะคะ ก็ถือว่าวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันก็ขอทำพิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือชาวบ้านแห่งชาติครั้งที่หก เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันเนื่องในโอกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาณบัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปจะเป็นการเคารพธงชาติ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องลูกเสือชาวบ้านที่เคารพทุกท่านกลับหลังหัน
ค่ะคณะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ปล่อยลูกโป่งแล้วก็แพลกป้ายพิธีเปิดงานชุมนุมนะคะนั่นก็คือสัญลักษณ์ของ
ขอเชิญเคารพธงชาตินะครับตอง
พิธีเปิดการชุมนุมลูกเสือชาวบ้านแห่งชาติครั้งที่หกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ ได้เปิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะสำหรับพิธีเปิดการชุมนุมลูกเสือชาวบ้านแห่งชาติครั้งที่หกนะคะ
ขณะนี้ท่านประธานในพิธีกำลังจะไปเยี่ยมพี่น้องลูกเสือชาวบ้าน ซึ่งมาร่วมในพิธีเปิด ซึ่งท่านจะเริ่ม ตั้งแต่ ค่ายย่อย
ก็เริ่ม
กรุงเทพมหานครเป็นค่ายแรกนะครับ
ค่ะ
สำหรับ ค่ายย่อยกรุงเทพมหานครนั้น มีพลตำรวจตรีชาลีเทพา เป็นผู้อำนวยการศูนย์ประการลูกเสือบ้านภาคสาม และมีนายปริญญาเหล่าวชิรวงศ์เป็นประธานชมรมลูกเสือบ้านภาคเหนือ มีดรดวงนภาสรานลม ประธานชมรมวิทยากรลูกเสือบ้านภาคเหนือครับ
ก็เรียกว่าพี่น้องประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันตกตะวันออกพี่น้องประชาชนภาคใต้ลูกเสือชาวบ้านทุกคนนะคะที่มาในวันนี้เนี่ยมาด้วยใจที่มีความรักสมัครสมานสามัคคีกันจริงๆนะคะดูสีหน้าของท่านนายกแล้วนะคะก็ยังสดใสอยู่ค่ะก็เรียกว่าเป็นขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจแก่ลูกเสือชาวบ้านทั้งประเทศไทยเพราะวันนี้นะคะเรียกว่าทุกคนอยากจะมาสัมผัสอยากจะมาเห็นนายกใกล้ๆด้วยนะคะวันนี้ก็คิดว่าลูกเสือชาวบ้านทุกคนสมหวังแล้วนะคะแล้วก็เรียกว่ากำลังใจนี่มีมากขึ้นเยอะเลยนะคะ
ครับและขณะนี้ก็เป็นค่ายย่อยภาคตะวันตกครับ ซึ่งมีพลตำรวจตรีเทพอมรโสภิตเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการลูกเสือบ้าน มีนายวิบูลย์รูปขำดีเป็นประธานชมรมลูกเสือชาวบ้านภาคตะวันตก และมีนางสถาพร ศรีกิจการเป็นประธานชมรมวิทยากรลูกเสือบ้านภาคตะวันตกครับ
เห็นไหมคะนี่ก็คือความปลาบปลื้มใจของสมาชิกลูกเสือชาวบ้านนะคะซึ่งมาชุมนุมพร้อมกัน กว่า หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียวที่บริเวณค่ายพระรามหกอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีวันนี้นะคะตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเลยทีเดียวค่ะรวมทั้งหมดก็ สี่ วันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่จะมาชมกิจกรรมของ ลูกเสือชาวบ้านแห่งชาติที่นี่ก็มาชมได้นะคะ
เมื่อกี้ก็ผ่านภาคใต้มาแล้วครับ ภาคใต้นั้นก็คือ ท่านพลตำรวจตรีลิขิต สุทธพินทุเป็นผู้อำนวยการศูนย์การลูกเสือบ้านภาคใต้นะครับมีดรถาวรเรืองสุวรรณพัฒนาเป็นประธานชมรมและมีนางประทินเดชสงฆ์เป็นประธานชมรมวิทยากร
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะและตอนนี้ก็คือไปที่ภาคอีสานแล้วนะคะ เรียกว่านายกนี่ท่านนายกนี่เป็นขวัญใจประชาชนทุกๆภาคเลยทีเดียวนะคะ แต่เราโชคดีค่ะที่บรรยากาศในวันนี้ สบายๆนะคะลมพัดเย็นสบายเลยทีเดียวแสงแดดก็ไม่แรงจนเกินไปนะคะ ไปที่ลูกเสือชาวบ้านจังหวัดชัยภูมิแล้วค่ะ
ครับเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งมีพลตำรวจตรีโชติไทยยิ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์การลูกเสือชาวบ้านภาคสองนางวนิดาวรรณทวีเป็นประธานชมรมลูกเสือบ้าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมีนายกองตรีเจเลสัตยารัตน์เป็นประธานชมรมวิทยากรครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะลูกเสือชาวบ้านทั่วประเทศก็จะได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่หกพระบิดาแห่งลูกเสือไทยในวาระครบรอบหนึ่งร้อยปีการลูกเสือไทยที่ให้คุณประโยชน์ต่อเยาวชนและประเทศชาติมาเป็นระยะเวลายาวนานมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับตอนนี้มาถึงภาค ตะวันออกแล้วครับซึ่งมีพลตำรวจตรีประพันธ์จันเอมเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือบ้านภาคหนึ่งและดรสมจิต พัชรวิทย์สิริเสนาเป็นประธานชมรม ลูกเสือชาวบ้านภาคตะวันออกและมีร้อยตำรวจตรีจำลองงามสิริเป็นประธานชมรมวิทยากรลูกเสือชาวบ้านภาคตะวันออกครับ
วันนี้นะคะ ลูกเสือชาวบ้านทั้งประเทศไทยนะคะกว่า หนึ่งหมื่น คนมารวมกันอยู่ที่บริเวณนี้เรียกว่าบริเวณค่ายพระรามหกณเวลานี้อบอุ่นมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะมากันที่ชมรมลูกเสือชาวบ้านในภาคใต้กันแล้วนะคะจังหวัดสตูลแล้วค่ะ ต่อด้วยจังหวัดกระบี่นะคะที่ท่านนายกก็ไปเยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งอาจารย์คะกำลังใจของลูกเสือชาวบ้านนี่เรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าขวัญและกำลังใจของลูกเสือชาวบ้านทั่วประเทศจะดีขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติงานตามภารกิจอย่างมุ่งมั่นบริสุทธิ์ใจโดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะนั่นคือ
ครับ
อุดมการณ์ของลูกเสือชาวบ้านนั่นเองนะคะ
ครับครับ ถูกต้องครับเพราะว่าลูกเสือบ้านเรานั้นมีความจงรักภักดีมีความสมัครสมานสามัคคีมีความปรองดองเราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง เราไม่มีผู้บังคับบัญชานะครับ เรามีลูกเสือรุ่นพี่ลูกเสือรุ่นน้อง ท่านจะสังเกตว่า ท่านพระท่านนายกรัฐมนตรีของเรานั้น ยิ้มแย้มแจ่มใสถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าลมก็พัดเย็นสบายครับ
ใช่แล้วนะคะดูสิคะพี่น้องประชาชนพี่น้องลูกเสือชาวบ้านเองก็เช่นเดียวกันนะคะต่างก็ปลาบปลื้มใจเลยจริงๆเราสองคนก็เช่นเดียวกันนะคะเห็นแล้วก็ยังอยากจะไปสัมผัสมือท่านนายกได้เหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ลูกเสือชาวบ้าน ก็มีความ สุข ที่เห็นท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านจะผูกผ้าผูกคอพระทาน แล้วก็มีห่วงรัดผ้าผูกคอมีตราคณะลูกเสือแห่งชาติซึ่งตามกฎหมายนั้น ท่าน เป็นนายกสภาลูกเสือเพราะฉะนั้น ท่านก็สามารถ ผูกผ้าผูกคอลูกเสือชาวบ้านได้โดยปกติแล้วนะครับผ้าผูกคอลูกเสือชาวบ้านนั้นเป็นผ้าผูกคอพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่มีกิตติมศักดิ์จะต้องผ่านการฝึกอบรมจึงจะได้รับพระราชทานผ้าผูกคอนะครับ
อ๋อค่ะกว่าจะได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะคะค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะซึ่งก็จะได้แสดงเห็นถึงลูกเสือชาวบ้านทั่วประเทศเนี่ยจะมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงเข้มแข็งยึดมั่นและปฏิบัติตามพระพระบรมราโชบายและอุดมการณ์อย่างเคร่งครัดนั่นเองนะคะซึ่งกิจกรรมการจัดงานชุมนุมลูกเสือชาวบ้านนะคะซึ่งจัดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยรวมทั้งครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่หกแล้วจังหวัดแรกที่จัดขึ้นก็ที่จังหวัดชลบุรีใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ เป็นที่จังหวัดชลบุรีเราจัดที่ชลบุรีสามครั้งแล้วมาจัดที่นี่สามครั้งนะครับ
อ๋อ เพชรบุรีนี่ก็ที่บริเวณค่ายพระรามหกก็เคยจัดมาแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ จัดมาแล้วสองครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สามครับ
อืมค่ะ
สำหรับเมื่อที่ผ่านมาตอนแรกนั้นคือที่ค่ายย่อยกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งมีคุณหญิงรังสิมาหวังหลีเป็นประธานชมรมลูกเสือบ้านกรุงเทพมหานครนะครับ คุณชวน ขจรบุญถาวรเป็นประธานสภาเพราะว่า กรุงเทพมหานครนั้นมีประธานสภากรุงเทพมหานครด้วยครับมีดรจุลศักดิ์เปี่ยมทองเป็นประธานชมรมวิทยากรลูกเสือบ้านกรุงเทพมหานครครับ
นอกจากกิจกรรม ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีการจัดนิทรรศการที่น่าสนใจอีกด้วยซึ่งทุกครั้งที่ผ่านมานะคะห้าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายเช่นเดียวกันเดี๋ยวสักครู่นะคะเราก็จะเห็นนะคะว่าท่านนายกก็จะไปเยี่ยมชมกิจกรรมตามฐานต่างๆด้วยซึ่งมีทั้งหมดถึงหกฐานด้วยกัน
ครับตามค่ายย่อยครับตามค่ายย่อยนะครับ
อืมค่ะ
ค่ายย่อยต่างๆหกค่ายย่อยดังที่
ค่ะ
คุณกัลยาได้เรียนไปแล้วเมื่อกี้นะครับมีอยู่หกค่ายย่อยครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปชมกันนะคะว่าท่านจะเริ่มต้นจากฐานไหนค่ายย่อยไหนนะคะ
ตอนนี้ท่านประธานในพิธี ก็กำลังเยี่ยม ภาคตะวันออก และสุดท้ายก็เป็นภาคเหนือครับ
อืมค่ะภาคเหนือวันนี้
สุดท้ายเป็นภาคเหนือ
เราจะเห็นชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่นะคะวันนี้ก็มากันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวเช่นกันนะคะ
คือแต่ละภาคนั้นพร้อมใจเหลือเกินครับ ที่จะมา ชุมนุมเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะฉะนั้นทุกคนตั้งใจและพร้อมใจที่จะมา
ค่ะซึ่งลูกเสือชาวบ้านก็เป็นองค์กรใหญ่นะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ค่ะตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบห้า นะคะ จนมาถึงปัจจุบันนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ นับว่าเป็นเวลาถึง สี่สิบ ปีที่พระองค์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์จัดทำผ้าผูกคอพระราชทาน พร้อมทั้งได้เสด็จพระราชดำเนิน พระราชทานธงประจำรุ่นลูกเสือชาวบ้านด้วยพระองค์เองถึง เก้าสิบหก ครั้งด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ ภาพที่เห็นนี้เป็นภาพของอะไรคะ
ภาพที่เห็นนี่เป็นค่ายย่อยนะครับเป็นค่ายย่อย
ค่ะ
เป็นค่ายย่อยของการชุมนุมครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ซึ่งท่านนายกก็จะเดินไปชมแต่ละค่ายแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ท่านประธานก็จะชมค่ายย่อยเหล่านี้แหละครับ
ค่ะ จะเป็นค่ายลูกเสือชาวบ้านภาคตะวันออกนั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะมีนิทรรศการนะคะ แล้วก็จำลองวิถีชีวิตชาวบ้านภาคตะวันออกนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นภาพของการประชุมนะคะ เตรียมการต่างๆนะคะ แล้วก็ให้ความรู้ผู้ที่มาเยี่ยมชมนิทรรศการต่างๆด้วยค่ะ ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ครับเป็นภาคตะวันออกครับซึ่งมีทั้งหมดสิบสามจังหวัดครับอยู่ในภาคนี้นะครับ ก็เริ่มจากฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาครับไปจนถึง ชายแดนเขมรนะครับเราถือเป็นภาคตะวันออกของลูกเสือชาวบ้านครับ
ค่ะสัจธรรมประจำใจของลูกเสือชาวบ้านนะคะ เอ๊ะเขาบอกว่าอะไรนะคะ เมื่อกี้อ่านไม่ทันนะคะอาจารย์คะ
มีเยอะครับคำคำขวัญแต่สำหรับคำขวัญในงานนี้ก่อนนะครับคำขวัญในงานนี้ก็คือ
ค่ะ
เฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบสี่สดุดีมหาราชาครับเป็นคำขวัญประจำงานนี้นะครับงานชุมนุมครั้งที่หกนี้ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็น ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเลยนะคะ ก็แสดงถึงวิถีชีวิตของ
ครับ พี่น้องลูกเสือชาวบ้าน
ชาวบ้านพี่น้องประชาชนภาคอีสานนะคะ
ทุกค่ายย่อยครับ ขณะนี้พระท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีทั้งหมดยี่สิบจังหวัดครับซึ่งเป็นจังหวัดน้องใหม่คือจังหวัดบึงกาฬครับ
จะไปเยี่ยมค่ายท่าน ครับขอบคุณนะขอ
อ๋อ
ซึ่ง
ให้ทุกค่าย
ค่ะ
ได้ไปอยู่ในค่ายนะครับ ด้วยความรวดเร็วว่องไวนะครับ
อันนี้มันยังจะเป็นค่ายอยู่อะค่ะพี่เกด
พี่น้องลูกเสือชาวบ้านทุกค่ายย่อยนะครับค่ายจังหวัดท่าน
ฐานมันจะอยู่
ไปประจำที่
ถ้าฐานจะไปตามนี้ค่าย
หน้าค่ายย่อยท่านนะครับ ตอนนี้มี ผู้ลืมหมวกไว้นะครับมีผู้เก็บได้คุณมินจันบำรุงนะครับ เขียนหน้าปกด้านใต้หมวกว่าคุณมินจันบำรุง ไม่ทราบว่าเป็นลูกเสือจังหวัดไหนติดต่อได้ที่หน้าเวทีณบัดนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งแต่ละค่ายนะคะก็จะแสดงถึงวิถีชีวิตแล้วก็การดำเนินชีวิตต่างๆของแต่ละภาคที่